ขนแดงมากเลย
วันนี้พี่นัทหน่อยเร็ววันนี้
สวัสดีครับก่อน
ดีสวยครับ
ไม่ได้เจอกันหลายอาทิตย์เลยสวัสดีครับก่อน
ดีครับเร็วเร็วสวย
สวัสดีครับ
เฮ้ยจำเขาได้ไหมวายุ
วันนี้มี
จำเขาได้ไหม
ควาญน้อยนะคะเหรอควาญน้อย ไหนน้องเพลง
ไอ้ยจำเขาได้ไหมไม่ได้เจอกันตั้งกี่เดือนแล้วไม่รู้
น้องเพลงอยู่บ้านบ้าน ควาญน้อยมาหาวายุบอกว่าคิดถึงนะคะวายุไม่สนใจเลยกินอยู่
ยังหิวหิว
สนใจเห็น เห็นเหล่าควาญน้อยมาวายุโยกใหญ่เลยนะคะ
ยังหิวเลย กำลังหิวเลยเอาขอบคุณนะวันนี้ครับก่อนแล้วสวยครับคน
สวัสดีครับก่อน
ทุกคนสวยสิทำยังไงก่อน
สวัสดีครับก่อนเลย
สวยครับ
ในน้องเพลง ในควานน้อยบอกว่าคิดถึงวายุมาจับว่าเอ้า
ฟันน้อยมาเร็วฟันน้อย
พี่วายุไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เอาไปยืนวะไปยืนกับตาหนูนั่นเดี๋ยวถ่ายรูปให้ไป
เอาเลยอ๋อ
เอ้ยยาย
เร่งก่อนจะโยกสิเดี๋ยวน้องก็มาถ่ายรูปด้วยเอายกแรงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแฟนคลับน้องนะ
วันนี้มีควานน้อยมาเพียบเลย คิดถึงวายุไม่ได้เจอหลายเดือนนะคะ วายุหนีน้ำท่วมมาอยู่นี่ก็ไม่เคยกลับบ้านเลย อันนี้ก่อนแล้ว
อ่า
เห็นไหมวายุจำได้วายุคิดถึง
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เออมดกัด
ตอนนี้นะคะ น้องวายุก็กำลังโยกอยู่นะ
โยกอยู่เลย
เยกอยู่เหรอ วันนี้จะมาพากให้ไหม
ถ่ายคลิปโต๊ะ
อย่างละต้นก่อน
เอ๊ะ
ดูหยอกล้อกันนายวันนี้ควานน้อยจะมาช่วยวายุขายผลไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้น้องหวัดดีสิ
ฝากแม่แม่ FC นะคะ รอเมตตาสองหนุ่มด้วยนะคะ ผลไม้ของน้องวันนี้นะคะ
หวัดดีทำยังไงก่อนโอ้ตัวใหญ่
สวัสดีครับก่อนแล้ว
ตัวใหญ่เสียงดังเลย
ตัวใหญ่เสียงดังเลย โอ้
วอนแม่แม่ FC นะคะ ช่วยเหมาให้น้องวายุด้วยนะคะ
เมาเลยบอก
เหมาให้หมดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พายวายุกับพลายเทวฤทธิ์ด้วยนะคะ วันนี้ผมแดงเปล่งปลั่งมาก วันนี้ไม่ได้อาบน้ำนะคะเพราะบอกมะนาว